สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูเมย์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ระบบย่อยอาหารมีความสำคัญต่อร่างกายของเรา เพราะร่างกายของเราต้องการสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อาหารที่เรารับประทานเข้าไปประกอบด้วย สารอาหารหลายประเภท และมักมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปได้ ดังนั้น ระบบย่อยอาหารจึงมีหน้าที่สำคัญในการย่อยสารต่างๆ ให้มีขนาดเล็กลง เมื่อร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดี ซึ่งอวัยวะต่างๆก็จะต้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ หากอวัยวะขาดการดูแลรักษา ก็จะส่งผลให้ระบบย่อยอาหารทำงานไม่เป็นปกติ ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติตนและดูแลรักษาอวัยวะต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ สอง รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง ได้แก่ผักและผลไม้ต่างๆ สาม รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทั้งสามมื้อ และรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม สี่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัด เพราะจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากจนเกินไป ห้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้อวัยวะต่างๆแข็งแรงและทำงานได้เป็นปกติ หก หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันหรืออาหารที่มีไขมันสูง เจ็ด หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ แปด ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว หรือ สอง ลิตรต่อวัน หรือตามที่ร่างกายต้องการ เด็กๆทราบแนวทางในการดูแลอวัยวะของเราแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูก็อยากจะขอฝากเด็กๆว่า อย่าลืมหมั่นทบทวนความรู้อยู่เสมอนะคะ วันนี้ครูเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย